สวัสดีครับ วันนี้ผมมีสินค้าตัวใหม่จะมาแนะนำนะครับ จะเป็นเสือดำตัวนี้นะฮะ เป็น ยี่สิบ ลิตร เป็นระบบ ทู in วัน นะ เป็นปั๊มตัวใหม่ครับ เป็นปั๊ม Intelligent สามจุดหก ลิตร แรงดันอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า บาร์ถึง สี่ บาร์นะฮะ แบตเตอรี่อยู่ที่ สิบสอง โวลต์ แปด แอมป์นะฮะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูวิธีการประกอบกันนะฮะ อันดับแรก มีตัวนี้นะครับ เราสวมเข้าไป เข้ากับตัวถังนะ แล้วมันจะมีเกลียวอยู่ เราก็หมุนล็อก อ่า ล็อกแล้วมันจะอยู่ สามารถดึงเข้าดึงออกอย่างนี้ได้นะ อ่า อันดับต่อไปก็จะเป็นตัวนี้ คู่กับตัวนี้นะครับ ตัวล็อก เราใส่ตัวล็อกไปก่อนอันหนึ่ง แล้วใส่เหล็กก้านคันโยกไปนะครับ อ่า ล็อกแล้วมันจะอยู่ลักษณะนี้นะ มันจะมีกิ๊บล็อกอยู่สองตัวนะ ตัวหนึ่งใส่ล็อกตรงนี้ มันจะมีร่องล็อกอยู่อันดับต่อไปก็จะเป็นตัวนี้นะ คันโยกไว้โยกต่อกับตัวก้านเหล็กตัวนี้นะ อ่า แล้วก็สวมเข้าไปอ่ะ อ่า มันจะอยู่ลักษณะนี้ อ่า แล้วก็กิ๊บล็อกตัวตะกี้นะ เราก็มาล็อก แล้วมีตัวล็อกก้าน ตัวสีเหลืองครับ มันจะมีอยู่ตรงท้ายตูดตัวนี้นะ เราเปิดตัวนี้มาปุ๊บ มันจะมีอยู่ข้างในนะ มันจะมีรูอยู่ข้างในเนี่ยฮะ แล้วไอ้ตัวสีเหลืองจะมีล็อก เราสามารถเสียบเข้าได้เลย ดูนะ ล็อกแล้วจะเป็นลักษณะนี้ ดึง ดึงโยกไปโยกมา มันไม่หลุดแล้ว อ่า แล้วเราก็ปิดฝาไปเลย อ่า คันโยกจะอยู่ลักษณะนี้ โยกได้ แล้วเรามาดูสายกันนะ สายตัวนี้ แล้วเรามาต่อไอ้ด้ามฉีดกันนะ ด้ามฉีดตัวนี้ อ่ามันจะมี สองฝั่งนะครับ เราสามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่งนะ เราก็เสียบเข้าไปแล้วก็หมุนล็อก เสร็จแล้วเป็นอย่างนี้ แล้วก้านข้อต่อยาวนะ มีโอลิงอยู่สองตัวนะ โอลิง เรามาใส่ ใส่ให้อยู่ข้างในนี้นะ กันน้ำรั่วนะ อ่า เสร็จแล้วจะเป็นลักษณะนี้ แล้วเราก็หมุน หมุนให้แน่นนะครับ พอตึงมือไม่ต้องถึงกับขันแรงนะ ขันแรงเดี๋ยวมันแตก แล้วก็ข้อต่ออีกอันหนึ่งนะ เหมือนกันครับ ทีนี้ เสียบเข้าไปแล้วก็หมุน ตัวนี้สามารถ ยืดแล้วหดได้ครับ คลายหน่อยนะ คลายหน่อยนึง แล้วก็ ดึงให้ยาวได้ หดได้ แล้วก็หมุนล็อก แล้วก็ หัวฉีดจะมีจะมีอยู่สามแบบนะ หัวฉีด อ่า มีแบบฝักบัว หัวสองหัว แล้วก็หัวเดียวนะ เรามาลองกัน ตัวนี้มันก็จะมีโอริงตัวหนึ่งนะ ใส่โอริงไป แล้วเราก็หมุนล็อก หมุนแน่น เสร็จแล้วก็เป็นลักษณะอย่างนี้ แล้วใส่ด้านหนึ่ง อ่า เราก็มาใส่ตรง ที่คันโยกนะ แล้วก็หมุนแน่น อ่า เพียงเท่านี้เราก็ใช้แบบระบบโยกแล้วก็ฉีดใช้ได้เลย แต่ถ้าเราจะมาใช้แบบระบบ อันหนึ่งก็คือระบบแบตนะ เราก็ถอด สายฉีดตัวนี้ออก อ่า สังเกตมันจะมีด้านข้างอยู่ ด้านข้างตรงนี้นะ เราก็ขันน็อตออก ขันปุ๊บเนี่ยมันจะมีตัวปิดรูมัน แล้วก็เสียบเข้าไป แล้วก็ขันแน่น ระบบแบตจะง่ายกว่านะ เพียงนี้ก็ใช้ได้ แล้ว เครื่อง จะมีของแถมก็คือไอตัวชาร์จแบตให้นะครับ ตัวชาร์จแบตให้หนึ่งตัวแล้วก็ตัวซีล ซีล ไอสำหรับระบบไอคันโยกนี่นะตัวหนึ่งแล้วก็โอลิงนะ แล้วก็จะมีคู่มือให้ คู่หนึ่ง แล้วมีตัว ไว้ล็อกพวก ไอหัวสายฉีดนะ เราใส่ตรงนี้ เราสามารถเอาวางไว้อย่างนี้ได้ หรือว่าจะอีกฝั่งหนึ่งก็ได้อ่ามันจะมีฝั่งหนึ่ง ฝั่งนี้ อันหนึ่ง แล้วก็เอาไว้อย่างนี้ก็ได้ อยู่ที่ว่าลูกค้าสะดวกฝั่งไหน เดี๋ยวเราไปลองฉีดให้ดูนะครับ
ใช้ได้ทั้งแบบมือโยกและแบตเตอรี่ ก้านพ่นยาอลูมิเนียม ผลิตจาก พี วี ซี เกรด เอ พลาสติกหนาทนทานต่อสารเคมี ใช้งานได้ยาวนาน